สวัสดีครับ หลังจากพายุทรายหายไปนะครับ โอเค นี่เป็นแบบ EP 2 ควบ EP 3 เลยนะครับ มาอยู่ Furious Station ใหม่นะครับเช่นเดิม ขับรถกัน นะครับเพื่อนๆว่ามีหนุ่มซ้อนท้ายด้วยเหรอเนี่ย มีหนุ่มด้วยเห็นไหมรอบนี้ผมมีหนุ่มด้วยนะนั่งข้างกันใส่แว่นด้วยเท่จังเลยครับ หมุนโชว์360องศา ติดมาทีเดียว นี่เกินเลย เกินรอบแล้วเดี๋ยวผมหมุน360องศาก่อน ลงทิศ90องศา90องศาติดเฮ้ยรถติดเลยรถติดติดยิ่งกว่ากรุงเทพนะครับเนี่ย สึนามิมา โอ้โห ต้องดูทิศทางก่อนนะมาจากทางนู้นใช่ไหม ข้างบนนี้ก็ยังเสี่ยงอยู่นะครับแต่ว่าข้างล่างเนี่ยมันตายแน่นอน ไม่ต้องสืบเลย ขึ้นไปดูนะครับ บางทีเราอยู่ข้างล่างอาจจะรอดก็ได้นะครับ อยู่บริเวณใกล้ๆเสาไว้ดีกว่าเพราะว่าเวลามันกระเด้งเนี่ย มันจะไม่ได้กระเด้งให้เราตกลงไปนะ ใกล้เสา ตรงนี้น่าจะตายนะ ไม่นานก็ยังไงก็ตายตรงนี้เนี่ย เพราะผมเคยไปมาแบบนี้ ตายแต่ตกลงมาได้ตายไม่ ง่าย อาจจะเจ็บนะครับแต่ว่าก็ไม่ตาย โอ้เป็นวิญญาณนะ ไม่มีขา มีแต่แขน เป็นกระสือเลยนี่ เป็นกระสือเลยนะครับทุกคน ก็ยังอยู่รอดปลอดภัยแบบนี้นะครับ โอเคไปแมปต่อไปกันเลย มาดูแมปใหม่เกิดพร้อมกันเลยนะครับSafety Second เนาะ โอเคแมปนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ นั่งรถได้ เหมือนแมปที่แล้วเลย หารถนั่งได้ รถเครน รถ นั่งสินั่ง โอ้ต่อหน้าต่อตาเลยครับท่านผู้ชมมีคนแย่งที่นั่งผม ตรงนี้ก็ได้ นายกลัวผมหรือเปล่าครับ ผมไม่มีขานะครับ นายกลัวผมไหมครับ ออกไปเลย เดี๋ยวเราไปไล่ที่เขาไป นั่งสินั่งไงเฮ้ย หรือว่าที่ผมนั่งไม่ได้เพราะผมไม่มีขา ใช่แน่ๆเกม logic นะครับดูดิ ไอตัวนี้อีกแล้วเหรอ แสดงว่าที่ผมนั่งไม่ได้เพราะผมไม่มีขาอ๋อเข้าใจ ไฟมาเหมือนเดิมฮะไฟ ง่ายๆนะครับไปหาสนามหญ้าอยู่ ปลอดภัยแน่นอน ถึงแม้ว่าอาคารเนี่ยมันจะโดนไฟคลอกและถล่มใช่ไหมมันก็ถล่มอยู่แค่บริเวณตรงนี้แหละ ไม่กระเด็นมาถึงผมหรอกคำนวณแล้ว นะครับ ก็ชิวๆไปแบบนี้ ถ้าเราไม่มีขาจริงๆ เราก็ยืนบนไฟได้ถูกไหม ลองดูนะลองดูนะ <laughs> จริงๆมันลด damage แต่ลองดูนะ เฮ้ย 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 เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยทุกคน damage ไม่ลดเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยก็เพราะว่าผมไม่มีขาไงล่ะ เฮ้ยดูดิเฮ้ย เฮ้ยผมไม่ต้องกลัว damage ผมไม่ลดอะทุกคนดูดิ เฮ้ยเพราะว่าผมไม่มีขา นะ บั๊กของเกมมีประโยชน์เหมือนกันนะครับเนี่ย อะไรกันครับเนี่ยไม่มีขาทุกคนผมไม่มีขาผมก็เลยไม่โดน damage นะ ไม่ได้มีแต่ข้อเสียนะ ถึงแม้ว่าขึ้นรถไม่ได้แต่ว่าเราไม่โดน damage จากไฟนะฮะ เอ้ย อะไรกันครับเนี่ย ถึงเราไม่มีขาแต่ถ้าเราเอาตัวไปโดนเราก็ลด damage อยู่ดีนะเพราะว่าตัวเรายังมีอยู่นะครับ ก็ตาเบิ้งก็เก็บไปนิ่มๆเลยนะ โอเคดูแบบใหม่กัน เรามาดูแบบใหม่กันนะครับเป็นแบบอะไร Glass Office โอเค ได้เลยครับ เหมือนที่ผมบอกไปว่าแบบนี้ผมเจอ meteor บ่อยแต่ว่าตอนนี้ไม่ใช่ละ ครับ มีเมฆมาแบบนี้ ไม่มีทางเป็น meteor เลยนะครับ เพื่อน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 ทำอะไรอ่ะเพื่อนจะขึ้น แน่แน่ จะตกเองจะหาให้ ดูตรงนี้มันเหมือนมีวิญญาณเลยนะแต่เรายืนอยู่ใต้เนี่ย แล้วเรายืนอยู่สปาแล้วเห็นดูดิ อะไรก็ไม่รู้ยืนอยู่อ่ะ นึกว่าผีกระสือนะครับ ใช่เลยถ้ามีดวงไฟตรงกลาง ถ้ามีดวงไฟตรงดูดิ โอ้นี่มันโคตร god mode ก็ผมปวด god mode ดูดิทุกท่านดูดิเขาก็ผมเหมือนผมเป็นอมตะไฟก็ทำอะไรไม่ได้เพราะผมไม่มีขา ใช่ไหมแล้วกรดอะ น้ำกรดก็ทำอะไรผมไม่ได้เพราะผมไม่มีขาไปเหยียบมันอะคือเหมือนผมลอยอยู่บนกรดอะพวกนี้มันโคตรก๊อตเลยครับ แต่ว่าถ้ามันตกใส่หัวก็เลือดลดอยู่ดีนะ เหมือนแบบที่แล้วเนี่ยผมเอาตัวไปโดนไฟเห็นไหมเลือดผมลดมานิดนึงเลย นะครับเพราะว่าตัวผมยังมีอยู่แต่ว่าขาผมหายไปแล้วมันผมลอยได้อะดูดิเลือดผมไม่ลดกดสุดๆนะครับ โอ้โห โคตรโกงอ่ะ <laughs> ได้บั๊กมาแล้วก็ได้โกงมาด้วยนะฮะ แล้วก็รอนะครับ โอเคผมว่าเกมนี้น่าจะง่ายๆแล้วนะ ก็แค่หลบใต้อาคารนะ อย่าให้ฝนโดน นะครับผม เนี่ยอ๋อก็ว่าอยู่ทำไมเลือดผมลดตรงนี้มันไม่มีหลังคานี่เอง นะครับไปแบบต่อไปกันเลยครับ ก่อนไปเรามาดูคุณแซดตายนะครับคุณแซด ตาย อะไรกันครับเนี่ย โอเคแมปใหม่ Frost in อ่านไม่ทันไม่เป็นไรนะครับ จริงๆตอนนี้เราขี่รถถังได้ด้วยนะ ขี่ดิ แต่เราก็ขี่ไม่ได้นะฮะเพราะเราไม่มีขา ผมไม่มีขา นะครับ ใบพัดนั้นผมแนะนำว่าอย่าไปยุ่งนะ มันมี damage นะครับแรงนะโดนทีนึงผมตายเลยอ่ะ ดูดิดูดิ มีรถถังด้วย นะครับยิ่งกว่าลุงข้างบ้านอีก ลุงข้างบ้านซื้อรถถังมานะฮะ <laughs> ไม่พูดดีกว่า นะฮะ เฮลิคอปเตอร์ขี่ได้นะ ต้องเดินไปอย่าให้โดนใบพัดนะครับ Thunderstorm โอ้นี่ดูดู ผมนึกว่าเฮลิคอปเตอร์แบบนี้บินไม่ได้ซะอีกนะ ใครมันจะไปรู้ว่าผมคิดผิด บินได้ไว้บินได้โอ้ยฟ้าผ่าฟ้าผ่าโอ้ยอ่ะ รถถังนี่ก็ขวางจังเลย ตัวไม่มีประโยชน์เหมือนคนซื้อเลยไม่ได้เรื่อง นะครับโอเคแล้วก็เหมือนเดิมไม่เอาดีกว่า ผมเปลี่ยนที่บ้างนะครับ ที่เดิมมันน่าเบื่อ น่าเอือมน่าเบื่อ นะครับ ตรงนี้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 บ้าง นะ นี่หน้าโคตรเข้มเลย โอเคแบบนี้น่าจะไม่มีอะไรนะครับ เอ๊ะรถถังหายไปไหนน่ะ เอ๊ะหายไปไหนตรงนี้เนี่ย เมื่อกี้ผมถ่ายมันไม่ทันนะคือ รถถังตรงเนี้ยมันโดนฟ้าผ่าแล้วมันกระเด็นตกน้ำนี่ไงนี่ไงหนึ่งคันโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอ้ยเอ้ยว่าผ่าแรงเอาเรื่องฮะ นี่ไงผ่าที่อ๋อ ครับบางทีเราอาจจะไม่รอดแบบนี้ก็ได้นะไม่แน่เหมือนกันนะครับ ไม่มีอะไรแน่นอนแต่ถ้ามีหมอนเรานอนแน่ชับ โอเคน่าจะรอดแหละนะครับ นะรอดแล้วไปรอแมปต่อไปกันเลยนะครับ โอเคแมปใหม่ Sunny Rush นะครับ เหมือนเป็นทุ่งนาข้าวมั้ง ใช่แหละไม่ใช่ขออภัย ทุ่งฟางข้าวนะครับเนี่ยมีฟางเนี่ยนี่เป็นโรงเขาเรียกว่าโรงเตี๊ยมไหม นะครับมีข้าวอยู่นะครับ มุมตรงนี้นี่เป็นมุมหลบภัยชั้นดีนะ ไม่หนาว นะครับไม่โดนพายุทรายด้วยนี่มุมดีมาก ก็ต้องรอดูก่อนนะครับว่าเป็นพายุอะไรนะ ถ้าก็เป็นสึนามิ ผมก็ น่าจะขึ้นชั้น2นะครับ ก็ดูกัน นะ ตรงนี้ผมไม่แนะนำนะ มันไม่ค่อยเสี่ยงที่จะขึ้นไปเลยอ่ะคือมันก็ ลงยากด้วยแล้วก็ไม่ค่อยปลอดภัย แฟลตฟอร์สตรงนี้ผมไม่เคยขึ้นด้วยเลย ลองไหมท่านผู้ชม นะต้องลองสักหน่อยนะครับ ดีไหมลองดู เพราะว่ายังไงก็ได้คลิปอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าถ้าผมตายขึ้นมาเนี่ยผมจะเสียความสามารถ พิเศษนะ การยืน <laughs> บนไฟ ยืนบนน้ำกรดยังไงล่ะความสามารถพิเศษ ได้มาแบบงงๆนะฮะแต่ว่าประโยชน์เยอะมากเลย จริงๆที่ผมไม่แนะนำตรงนี้เนี่ยเพราะว่ามันมีโอกาสที่มันล้มได้นะ ดูดิ เนี่ยคือถ้าเสามันหมดอ่ะคือเราล้มลงไปตายเลยนะครับ เนี่ยจะตกแล้วจะตกแล้วเห็นไหมแล้วก็ผมก็ตายพูดไว้เป๊ะเลยฮะ ไม่เป็นไรในเมื่อเราตายแบบนี้เพราะฉะนั้นผมก็ ขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่รับชมมาก ขอบพระคุณครับ